สวัสดีค่ะ คือประเด็นคือวันนี้หนูแต่งหน้าใช่ไหม เราก็รู้สึกชอบหน้าตัวเองมากวันนี้ รู้สึกว่าแต่งหน้าน้อยมาก แต่ว่ามันดูแบบกำลังดีก็เลย งั้นมาไลฟ์ดีกว่า เราจะเติมหน้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าสนุกจริงสาวเอาเสื่อไปปูนั่งดูได้ไหม ได้ค่ะ เต็มที่ตามสบายเลย จะปีนต้นไม้ดูก็ได้ น่ารักมาก งอนละ ไม่ได้นะคะ มีได้นะคะ มีได้นะคะ เป็นยังไง ใจสั่นเป็นยังไง เหรอ maybe เดี๋ยวหลุดแล้วเนี่ย กำลังจะร้องอะไรเงี้ย ไม่หลุดแน่นอนบอกเลย เรื่องหลุดเป็นเรื่องของเด็กๆอะครับ เราไม่หลุดหรอกครับ สรุปหลุด หลุดหมด หลุดเพราะฉัน ไปโดนตัวไหนมา ตัวไหน เราไปโดนตัวนั้น maybe เราไปโดนตัวนั้น maybe หัวไหล่ตูด หัวตูดไหล่หัวไหล่ตูดเลย คนแบบพวกเธอแล้วคนเจอคนปั่นๆแบบฉัน Too big ant เอ้ย เออ หรือจริงๆ เราโทรไปบอกเขาว่าเราเปลี่ยนเป็น too big ant ไหม แบบมดมันตัวใหญ่เกินไปอะแบบ แล้วแบบไปรวมกับ May B ใช่ไหม เฮ้ย ซิงเกิลนี้ วันใหม่ใช่ไหม วันใหม่กับมดตัวใหญ่ไปมั้ง เพราะว่าแบบเขาอยากให้แฟนคลับแต่งตัวเป็นมดมาเดินอยู่บนสวน เนี่ยเขาส่งให้หนูมา spoil วันนี้แหละ ให้หนูมาแกล้งหลุดๆให้ทุกคนฟังอ่ะเนาะ ทุกคนก็จะได้แบบ อ๋อ คอนเซปต์สิ่งนี้เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันจะได้แต่งตัวเป็นมดไป มันจะแบบเข้ากับคอนเซปต์เลย
Okay.
เติมลิปปุ๊บ energy มันจะหมดแหละ อันนี้คือเปิดพัดลมทำไมก่อน ฉันทำทำไมเธอนั่งเหมือนแม่เราเลย ใช่ เพราะเราเหมาะจะแบบเป็นคนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ แม่นๆคุยกันนะครับ กระโปรงเอวต่ำ spoil ปะเนี่ย ไม่มีแบตกดให้ดูไม่ได้ ทิ้งทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ ฉันก็ไม่กล้าจริงๆถ้าเต้นลง TikTok ไม่กดไลค์ก็ไม่เต้นแล้ว แกงอนเหรอ เอออันนี้เราสนิทกันเกินไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ช่วยแค่ โอ้ย เดี๋ยว spoil เพิ่มเลย spoil คือ ถ้ามันเป็นแบบนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ พัง โอ้ย หนูจะดีดหนึ่งทีนะทุกคน หนูจะแบบว่าหยิบอันนี้ออกมา แต่ว่าป้องกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเห็นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ มายากลหยิบคอนแทคเลนส์ออกมา เดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปหนึ่ง สอง สาม คอนแทคเลนส์กลับมาแล้ว คนปากผมไม่น่าเลย เก่งเชียว ว้าว คนดูอึ้งเลย เดี๋ยวในมาซึริสอนมายากล คิดคนละ 1,000 ลาเล่นนะ วันนี้ดูเป็นมิตร มิตรภาพที่เรามีให้กันมานะคะ ครบรอบ1 ปีเฟอร์บิทพอดี เฮ้ย ขอแคปไว้ได้ไหม แกนี่คืออะไรอ่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ คิดวิเคราะห์แยกโยกนะคะ เฮ้ย เราคิดมาดีแล้ว เต้น Rumor จะเข้าไปดูเลย เฮ้ย เต้นเหมือนลิงเลย อะไรวะ เต้น Rumor ไงเหมือนลิงเต้นเลย บาย โอ้ บ๊ายบาย นอนละ